ครึ่งทางแล้วนะคะตอนนี้
6นะครับอีก6ชิ้น เกินเวลาที่ตั้งใจไว้แต่คิดว่ายังสู้กันอยู่ไหมครับท่านผู้ฟังครับ และขออนุญาตประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าสำหรับรายการต่อไปต้องขออภัยจริงๆว่าเราตั้งใจที่จะทำงานให้ตรงเวลาแต่เนื่องจากศิษยานุศิษย์ของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะนั้นมากมายแล้วก็หลายท่านนะครับพร้อมที่จะแสดงมุทิตาจิตแด่คุณครูด้วยบทเพลงเดี่ยวนะครับจากรายการที่เราเคยตั้งไว้น้อยๆตอนนี้มันงอกขึ้นมา20รายการเพราะฉะนั้น ก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นทั้งนิมิตหมายอันดีและเป็นสิ่งที่คงต้องขอความเห็นใจสำหรับท่านผู้เข้าชมรอบต่อไปว่าเวลาอาจจะเริ่มไม่ตรงนะครับเนื่องจากรายการต่อไปต้องมีการจัดเวทีอย่างขนาดหนักนะครับอาจจะต้องเริ่มล่าช้ากว่าที่กำหนดสำหรับรายการต่อไปแต่ว่าสำหรับรายการช่วงวันนี้เราจะสู้กันต่อให้จบครับ
อาจจะต้อง ค่ะ ค่ะแต่ละท่านเดินทางมาไกลมากเลยนะคะศิษย์ของคุณครูหลวงประดิษฐ์หลายท่านที่เข้าไปแล้วต้องไปดมยาดมอยู่หลังเวทีนะคะก็เดินทางมาด้วยความตั้งอกตั้งใจท่านต่อไปผู้ที่จะเดี่ยวนี้นะคะเป็นลูกชายของคนปี่ในวงของคุณครูหลวงประดิษฐ์ก็ว่าได้นะคะ
ช่วงบ่ายครับ
ท่านก็คือ คนปี่ที่พูดถึงก็คือครูบางหลวงสุนทรนะคะ ท่านผู้นี้เมื่อตอนวัยหนุ่มเนี่ย อายุประมาณ 14-15 ได้ต่อเดี่ยวทะแย3ชั้นจากคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะ แล้วก็มีชีวิตที่ผูกพันกับคุณครูในช่วงท้ายๆตอนที่คุณครูกำลังล้มป่วยเรียกว่าติดสอยห้อยตามรับใช้ไปไหนมาไหนด้วยอยู่ตลอดนะคะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณครูเสนาะหลวงสุนทรครับ ตัวเล็กนะครับแต่ว่าเสียงระนาดไม่เล็กอย่างที่เห็นนะครับ
ศิษยานุศิษย์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ
เราเรียกกันว่าผู้พันเหนาะเนื่องจากว่าท่านไปรับราชการดุริยางค์ทหารบกนะครับ ยศสุดท้ายก่อนเกษียณคือพันโทครับ
แล้วก็ที่เดินมาเอวเล็กๆเนี่ยนะคะก็คือ คุณประมวลอัฐชีพค่ะ
ครูประมวลอัฐชีพครับบรรเลงทางต่อเนื่องครับ ผู้บรรเลงฉิ่งนะครับคือครูฉลาดโพสาต้นครับ
ค่ะ
ขอเชิญรับฟังเดี่ยวระนาดเอกเพลงทะแยเถาทางท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะโดยครูเสนาะหลวงสุนทรครับ
เชิญค่ะ
โทษที ขอเช็ค ไม่น่าได้ปิดไว้ให้
เพลงอะไรทะแยอะไรนะ
เดี๋ยวต้องมีทะแยกลับมาว่ะ ทำ นะจ๊ะ ไม่ได้ทำอะไรนะ จบแล้ว
ไป
ร้าน
โอ้ ห่วงห่วงอย่างนี้เลยเว้ย
เปิดเลยอ่ะ
เต็ง
ทำมาอะไรยังไม่เลย ทำมาอะไรยังไม่เลย ยังไม่เอา
อืม
กาแฟก็ยังไม่เย็น กล่องยาได้ไหมสองกล่อง มียาให้ด้วย มียาให้ด้วย เดี๋ยวลูกสาวกินกล้วยเลย ลุย
ดีอ่ะ
ลุย อืม
อืม
กล้วยอะไร อะไร ลูกสาวรู้จักเปิดดูโอ้กินกล้วย เพลงอะไรกินกล้วย ดู เอาไป กินกล้วยเลย หวาน อืม นึกว่าชื่อเพลง ทะแยลูกสาว นึกว่าชื่อเพลง อืม
เดี่ยวระนาดเอกในเพลงทะแยเถา โดยพันโทเสนาะหลวงสุนทรจบไปแล้วนะคะขอเชิญคุณครูรับ ของที่ระลึกจากอาจารย์สนั่นศิลปบรรเลงค่ะ